ครับซาลาเปาอร่อยอร่อยของคุณแม่ครับของคุณยาย ทำมากับมือเลยครับนุ่มนุ่มนุ่ม สิบบาทเนาะ ถ้าเราไปซื้อที่อื่นยี่สิบนะครับ ตลาดก็ยี่สิบโอ้ยอันนี้สุดยอดเลย ไม่มีแล้วไม่มีแล้วมีที่นี่ที่เดียวนะครับสุดยอดทำเองขายเอง ทั้งแจกทั้งแถมนะครับเอาเปิดหัวตรงนี้นะครับวันนี้ครับ ของคุณยายวันนี้เจ้าของไม่ได้เอาป้ายมาจะขายเกือบหมดแล้วนะครับ ดินก็จะหมดแล้วเหลือแต่ผักสวนครัวนิดๆหน่อยๆ อ่า ซื้อขนมจีนมาก็ยังไม่มีเวลากินพี่น้องเอ้ยขายดีหลายขายดิบขายดี เหมือนแจกฟรีเลย อ่าดูต่อไปนะครับ ตลาดต้นไม้เราคึกคักเหมือนเดิมคุณนายตุ่มคุณนายตุ่ม
สวัสดีค่ะ
คุณนายตุ่มคุณนายตุ่มมีอะไรแนะนำมั่ง
อ๋อมีไม้มงคลนะคะ
เออไม้มงคล
ไม้มงคลอันนี้ตัวใหม่มหานคร
มหานครโอ้โหสวยเลยเท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่
สวยค่ะ ไม้อาโกนิ ตัวนี้ขายอยู่แปดสิบค่ะ
โอ้โหถูกมันได้ฟรีเลย
อันนี้ก็แปดสิบ
อืมนี่เห็นไหมเห็นไหมสวยมาก
อันนี้ทรัพย์มงคลจ้า
ทรัพย์มงคลทรัพย์มงคล
อันนี้ ถามได้นะคะอะไร
มงคลทั้งนั้นเลย
ไม้มงคลนะคะห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โห ห้าสิบบาทอืมขอบคุณครับ
จ้า
ครับมาทางนี้บ้างครับมาทางนี้บ้างครับห้าสิบล้อนะครับ <laughs>
เก่งคันเล็กด้วยนะ
มารถเก๋งกันเล็กด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยววันหน้าผมจะถ่ายตอนเอาลงจากรถนะครับ นี่คือความสามารถแล้วเต็นท์นี่ด้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในรถ
โอ้โห
ถามได้ค่ะ
แล้วก็มีแล้วก็มีอะไรนะจากโรงพยาบาลใช่ไหมนี่
ค่ะอันนี้จากโรงพยาบาลศิริราช
จากโรงพยาบาลศิริราชเลยนะครับ
แต่ไอ้กัญชาเนี่ยไม่ใช่นะจ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมโอเค เราก็อยู่กันอย่างนี้ครับสนุกสนานมวนกุบมวนกุบไม้เราหาเยอะวันนี้มีมะม่วงด้วย มีมะม่วง ละละละเกษียณอยู่ไปก่อน โอ้โหจะหมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ยผักสะระแหน่สะระแหน่อยู่หน้าสวนไปเก็บมาเนี่ยนี่ยุดผมไม่ได้เก็บเลย อ่าเมลอนเมลอนนะครับสวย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 กล่องละเท่าไหร่เนาะนี่ โอ้โหสวยมากเลยอร่อยด้วย อันนี้ผัดไทยตะกี้อุดหนุนไปแล้วของแท้ของแท้มื้อนี้ว่าจะเอา ว่าจะเอาไอ้ มะขามเทศตอนอย่างงามไม่ได้เอามาลืม งามมาก
เมื่อวานล่างออกขาวเต็มเลย
เลย ต้องตัดแล้วต้องตัดแล้ว เออวันนี้ยาวๆเลยครับวันนี้ยาวๆเลยครับ ยาวๆเลยครับ เตี๋ยวแห้งสูตรโบราณของคุณนายมะลิไปเที่ยวมาได้เนี่ยไปเที่ยวหนีเที่ยวมา ไปหน้าร้านนครนายกมา อบรมวันเดียวได้ไปเที่ยวเลยเหรอโอ้ นึกว่าอบรมหามือว่าตอนนี้ไปอบรมน้ำ มากครับอากาศก็กำลังดี อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเดินเร็วๆ วันนี้ขออนุญาตเดินเร็วๆเอามาหาคุณแม่ผมก่อนส้มโอขาวน้ำผึ้ง ของแท้ของแท้ของแท้วันนี้มาคนเดียวด้วยนะเนี่ยเก่งจัง ลูกหลานจะไปใส่มือนี่มามาเรามาคนเดียวขายดิบขายดี หมอลำหมอลำไปใส่เนาะหมอลำไข่คุณโอ้ยขายดีขนาดเลยหมอลำหมอลำหมอลำ โอ้มีขนมตาลด้วยอ่าตะกี้ผมทำไมมองไม่เห็นวะ อ่าโอเคนะครับ มีซาลาเปามีเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง ต้องไปกินน้ำเต้าหู้ต้องไปกินน้ำเต้าหู้ <laughs> เออโอเคโอเคโอ้โห ผักสวยงามผักสวยงาม
มาเลือกก่อนได้นะคะพี่สดๆจากสวนเลย
ฝรั่งจากสวนเลยค่ะ สีแดงก็มีเหรอหงเป่าเสือ
แดงค่ะ
ใส่แล้วหงเป่าเสือป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะทั้งหมด
ป้าด
ในจานเลยจ้ะ
โอ้โถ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 
ค่ะของพี่ห้าสิบแปดค่ะ
ต้องห่อนะมันถึงได้กินเนาะ
โลหกสิบบาทค่ะพี่ลองชิมก่อนได้นะคะ
โอ้โหฝรั่ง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 บ้านเกาะ เออ ผมก็อยู่บ้านเกาะนะผมอยู่โฮมการ์เด้น
ค่ะไม่อยู่สุรานารีวิว
โอ้สารนารีวิว ช่างพดผมไม่ใส่น้อยช่างพดเนี่ย ช่างพดชากหมูทอดหมูโอ้โห ครับครับครับนี่ของช่างพดนะครับ ไม่ครับตื่นสายเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเอาลาบไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มีขนมไทยๆมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงก็มีใช่ไหมนี่ หรือไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีมีข้าวเหนียวขนุนเหรอ
เหนียวสังขยา
โอ้เดี๋ยวอันนี้อันนี้ใส่อะไรอ่ะกลอยบ่
ใช่ครับ
เออหากินยากดิกลอย ตอนเป็นเด็กน้อยแม่พาไปขุดมาต้ม อ้าวคลิปนี้ยาวๆเลยมาพ่อค้า พ่อค้าขายดี ทำเองไส้อั่ว ไส้อั่วไส้กรอกโอ้โหสุดยอดสุดยอดอย่างนี้มาช่างหลอดช่างหลอด เสียหลอดเสียหลอดขายดิบขายดีไม่มีเหลือเลย ขายเกลี้ยงขายเกลี้ยงนะครับขนมไทยๆขนมครกใบเตยโบราณโอ้นี่ก๋วยจั๊บวันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยมีแต่ ขายก็ไม่ได้ขายยางขายมวนอยู่นี่ <laughs> เป็นยังไงขายดิบขายดี ผมจะหมดแล้วนะผมประมาณนิดเดียวผมจะกลับบ้านแล้วเลยเดินหลั่นล้าเล่น <laughs> นี่ ข้าวต้มมัดถั่วดินเนี่ย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยห่อหมกห่อไม้อร่อยอร่อย ผักอร่อยอร่อยเยอะมากวันนี้ยาวๆเลยครับพี่น้องครับ อากาศดีดีมีไข่เป็ดมี มีเก๊กฮวยมีลำไยไหทองคำด้วย มีอะโวคาโด
ไข่เป็ดด้วยนะ
มีไข่เป็ดด้วยไข่เป็ดด้วย
น้องๆก็เลี้ยงเป็ดค่ะ
โอ้เลี้ยงเป็ดตัวละห้าสิบบาท
ใช่แล้วเราขายราคา หน้าฟาร์มเลยแผงละร้อย้สี่
โอ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเชิญนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ มีสารพัดหมกครับมีสารพัดหมก มาตรงนี้มีหอยด้วย ไม่ยังในบักวาบ่เนี่ย ป้าบักวาบักวา เก่งแต่ว่าปีนบักวามาขายก็มีป้าตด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  โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องถ่ายไปครับแจงใต้วันนี้สั่งขนมจีนไปยังไม่ได้กินเลยครับไปส่งแต่เช้า มาหลั่นล้าก่อน ยังไม่กินเลยไม่มีเวลากินขายดีมากจะหมดแล้วแล้ว อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่าเดี๋ยวมาซื้อมาซื้อ ซื้อมาซื้ออะโวคาโดครับอะโวคาโด อย่างนี้คุณแม่โอ้ผักหมดแล้วโอ้ยผักคุณแม่หมดแล้ว อือขายดีมากเลย เจ้านี้ของแท้เลยครับเนี่ยของแท้เลย ของแท้เลยเนาะแม่เนาะขายดิบขายดี อ๋อนี่นี่เขาเรียกอะไรเนี่ยลิปตันลิปตัน
ค่ะลิปตันค่ะลิปตัน
อ่าโฆษณาได้เลย
ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์โซดากลิ่นเลมอน
อ๋อ ให้ชิมก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้า
ถ้าขายขายยังไง
อ่าขายมีที่ร้านค้าและเซเว่นทั่วไป
โอ้โหตัวไปใช่ไหมโอเคโอเค เฮ้ยอร่อยอร่อย ของฟรีนี่อร่อยมากเลย อันนี้เจ้าเก่าเนี่ยโอ้นี่ฝีมือจริงๆนะเนี่ยเมี่ยงเมี่ยงเมี่ยง แซ่บขนาดเลยเนี่ย ทอดกันสดๆเลย นี่ไก่เพิ่งซื้อไปตะกี้นี่ลูกสาวสั่งมา ลูกสาวสั่งมาซื้อไก่ได้แถมเยอะแยะเลย อร่อยเลยอร่อยเลยขอบคุณครับ เจ้านี้ก็ขายดี ขายหมดเกลี้ยงทุกวัน ขายหมดเกลี้ยงทุกวัน วันนี้เดินยาวๆครับวันนี้เดินยาวๆ อ่าวันนี้นะครับ อันนี้ขายดีขายดีกันทุกเจ้าเลยครับ ร้านค้าก็หายไปเยอะพี่น้องไง คนขายได้ก็ขายไปขายไม่ได้ก็ล้มหายตายจากไป อืมเจ้านี้ขายดีเจ้านี้ขายดี ตอนนี้เป็นมาตรฐานเป็นได้เต็นท์มาอย่างมาตรฐานเลยเนี่ยโอ้ยอย่างสวยเลย ขายดีขายดีนี้ป่าช้าเหงานะครับพี่น้องป่าช้าเหงา ป่าช้าเหงาป่าช้าเหงา ใครกินแล้วไม่ตาย
เอามันสารพัดเลยนะ
ป่าช้าเหงาป่าช้าเหงา ชื่อมันจริงคืออะไรนะ
จริง ๆ ดีนะ หนูว่าโดนโดนนะไอ
โอเคโอเค อามีอะไรแนะนำบ้างคน
มังกร
คุณนาฏจ๋ามีอะไรแนะนำถูกหวยเท่าไหร่งวดนี้
ลิ้นมังกรสวยๆ แล้วก็เอ่อมอนเตล่าสวยๆค่ะ
โอ
แล้วก็
้ อันนี้เขาเรียกอะไรนี่
เอ่อใบเลื่อยสีทองค่ะใบเลื่อยสีทองค่ะ
ใบเลื่อยโอ้ใบเลื่อยสีทอง อืมหายากด้วยนี่เนาะ
แล้วก็เอ่อ ส้มจี๊ดด่างค่ะ
สมคิดด่างโอ้โห
แล้วก็กวัก
กวักด่างอีกโอ้โห
มรกตด่างค่ะกวักมรกตด่างนะคะ แล้วก็เศรษฐี
อืม
เอ่อว่านเศรษฐีรางทองค่ะ
โอ้โห
มีแต่สวยๆค่ะ
มีแนะนำด้วยจังเลย
โชคเก้าชั้นนะคะ ด่างๆสวย
โชคเก้าชั้นโอ้โหสุดยอด
แล้วก็เศรษฐีใบหนาค่ะ มีแต่สวยๆซื้อไปแล้วเป็นเศรษฐีค่ะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นเศรษฐีเลย แล้วก็ถูกหวยด้วยเพราะคนทุกถูกทุกงวดเลย
ค่ะถูกหวยด้วยใช่ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บุญรักของมิ่งนะครับสวัสดีครับ